ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก ห้าสามเจ็ด สามเจ็ดสอง ล่าง เจ็ดสาม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้ครับพี่น้องเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะคลิปแนวทางครับผมของเลขรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนานะครับเนาะครับเด็ดๆกันครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับพี่น้องครับซึ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์นะครับเนาะมีจุดน่าสังเกตหรือว่าน่าสนใจอยู่ครับผมหลายตัวโดยเฉพาะตัวเด่นตัวเน้นของเพิ่นเนาะครับเนาะครับวันนี้จะมีตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะมาเข้ามาเบิ่งกันเลยครับผมครับต้องขอกราบประทานอภัยกันไว้ก่อนครับพี่น้องครับในงวดที่ผ่านมาบ่าวแหลมบ่ได้นำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมเนาะครับเนาะครับเลยบ่มีตัวอย่างครับผมต้องขอกราบประทานอภัยกันจริงๆครับมาเบิ่งครับผมกับตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับในงวดที่จะถึงเนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของท่านอาจารย์ เซียนคนริมทาง ครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังท่านอาจารย์นะครับเนาะเซียนคนริมทางครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับให้มายังช่อง ของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้ครับผมครับเพื่อได้นำให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามและรับชมกันนะครับเนาะครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนวิ่งรูด หกกับเจ็ด ล่าง วิ่งรูด แปดกับเก้าครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขจับคู่กันเนาะครับเนาะเลขบนกันก่อนครับพี่น้อง ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งครับผมครับเห็นตัวเลขแนวทางกันแล้วครับรู้สึกว่าตัวใดกันบ้างเนาะพี่น้องที่พี่น้องชื่นชอบ ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวกันเลขบนกันก่อนครับพี่น้อง ห้าสองหกสอง ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ครับสำหรับตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันครับผม เจ็ดสองเจ็ดสามครับพี่น้องเรามาระวังกันไว้ดีๆ ตัวกันของอาจารย์ครับผมมักออก ครับมาเบิ่งในส่วนของตัว เด่นตัวเน้นกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขวิ่งครับผมท่านอาจารย์บ่ได้เด่นตัวใดหรือว่าเน้นมาเป็นพิเศษครับพี่น้องพิจารณากันเบิ่งเอาเด้อครับผมครับสำหรับตัวเลขจับคู่เนาะครับเนาะท่านอาจารย์ก็ได้เน้นมาให้อยู่ครับผม หกศูนย์เจ็ดศูนย์ครับผมหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะสำหรับตัวรอง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งกับพิจารณากันเบิ่งครับผมตัวกันห้าสองหกสองครับผมครับสำหรับเลขล่างครับพี่น้องตัวเด่นๆก็จะมี แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามครับตัวรองก็จะมีแปดสี่ เก้าสี่นะครับเนาะตัวกันครับผมระมัดระวังกันเด้อพี่น้องครับเจ็ดสอง เจ็ดสาม ครับสำหรับตัวเลขครับผมแนวทางเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนเห็นมักตัวใดชอบตัวใดอย่าลืมพิจารณากัน ครับสำหรับเลขวิ่งครับพี่น้องครับขออนุญาตให้ไล่ไว้ให้ทุกตัวครับพี่น้องจะได้เห็นชัดเจนนะครับเนาะครับสำหรับตัวเน้นตัวเน้นครับผมของเลขบน ครับ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง เลขล่างครับพี่น้อง แปดสอง เก้าสอง แปดสาม เก้าสามครับ มึกก็ใกล้สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ พิจารณากันเบิ้งครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะครับเป็นแฟนคลับกันอยู่แล้วนะครับเนาะหรือว่าชื่นชอบครับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางกันอยู่แล้วครับก็จะดีใจนะครับเนาะครับเพราะว่ามีตัวเลขหลายอาจารย์แห่งดีครับพี่น้องเห็นพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนาะครับเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาครับมักครับผมในการเอาไปเทียบเคียงกันครับผมครับและที่สำคัญครับเพิ่นก็ได้ครับผมคอมเมนต์เข้ามาว่าครับผมมักซีอาจารย์ดังครับผมเวลาวิเคราะห์สรุปตัวเลขแนวทางครับช่วงนี้ครับกับอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็ยากเนาะครับเนาะครับโดยมีภารกิจบางเหตุก็คือถือว่าจำเป็นนะครับเนาะกรณีครับ จังครับคนอยู่บ้านบ่อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องครับอันนี้ก็คือครับ ไปทางอื่นบ่ได้เลยครับก็ต้องเห็นใจกัน ครับกะสำหรับตัวเลขครับผมมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องครับปังๆครับผมครับเลือกตัวใดมักตัวใดกะขอให้เขาเต็มๆกันเลยกับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ทันโชคบ่ทันหมานกะขอให้มันหมานกันเด้อพี่น้องงวดนี้ครับให้โชคๆกันครับเบิ่งกันเอาครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องท่านใดที่ครับผมรู้ว่าตัวเองครับผมมีเส้นนะครับเนาะหรือว่าครับผมดวงดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนำเด้อพี่น้องครับผมมักตัวใดชอบตัวใดครับเจ้านั่นนะเพราะว่าดวงดีครับผมครับต้องเข้าใจนะครับเนาะครับผู้เพิ่นดวงบ่ดีเพิ่นก็จะได้ค่อยครับผมดูเอานะครับเนาะครับเบิ่งผู้เพิ่นดวงดีแล้วก็พิจารณาไปนำเพิ่นครับผมดวงเฮาบ่ดีอาศัยดวงผู้อื่นก็ได้พี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมเอามาฝากกันก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะครับเอาเฉพาะครับผมตัวที่เพิ่นให้ไล่ไว้ให้ได้พี่น้องก็ได้ครับผมหรือผู้ใดชื่นชอบตัวกันตัวรองก็พิจารณากันเบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะครับฝากเอาไว้กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับผมครับก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนครับผมในวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับพี่น้องขอประทานอภัยในวันศุกร์ที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม